สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมา สาธิตนะคะ วิธีการเพาะเมล็ดง่ายๆนะคะ สองวันก็งอกได้แล้ว วันนี้เราก็มาเพาะ กรีนโอ๊กแล้วก็ กรีนคอสนะคะ นี่เลย อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะคะ ก็จะมีฟองน้ำเนาะ แล้วก็เมล็ดพันธุ์ของเรา ถ้าใครไม่มีฟอร์เซปแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้ไม้จิ้มฟัน หยอดลงไปตามร่องของฟองน้ำได้เลยนะคะ เราก็ปักปักลงไปพอประมาณนะคะ ไม่ให้ลอยสูงมากนะ ต้นจะยาวเกินไปนะคะ เพาะเพาะไปเลยนะคะ ปักลงไปเลยตามร่องตามแถวนะ ห้าแถวแรกนี้จะเป็นกรีนโอ๊กนะคะ เราก็ เพาะกันต่อ ถัดมาก็จะเป็นกรีนคอสนะคะ อืม จิ้มจิ้มจิ้มลงไปเลย สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ถ้าเราอยากกินผักอะไรเราก็ เลือกผักชนิดนั้นเลยนะ อ่า ถัดมาคิดว่าน่าจะเป็นกรีนฟินเล่นะคะ อันนี้ คิดว่า จำไม่ได้นะคะ อ่าไม่เป็นไร เดี๋ยวโตมาเดี๋ยวเรารู้เองนะคะว่าเป็นผักชนิดไหน อ่า แต่ว่าผักอะไรก็อร่อยนะคะ กรอบฉ่ำๆ มา
จากนั้นเราก็ใส่น้ำพอประมาณนะฮะ จากนั้นนะคะเราก็เติมน้ำลงไปเนาะให้ มันอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของฟองน้ำนะคะ ไม่ต้องให้มันท่วมฟองน้ำจนเกินไปอะเนาะ นี่ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเอาที่ เอาถังนะคะมาครอบไว้อีกทีหนึ่งเพื่อไม่ให้โดนแสงเนาะ ก็ รดน้ำเช้าเย็นนะคะ ทิ้งไว้ประมาณสองวันน้องก็จะเริ่มงอกแล้ว โอเคเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะสำหรับการเพาะเมล็ดง่ายๆ ใครๆก็ทำได้นะคะ